Okay, first of all, let's say good morning, student.
Good morning.
How are you?
I'm fine, thank you. And you?
Go sit down, please.
Yes.
โอเคนะอ่ะเราทวนกันก่อนนะครับ First of all, I would like to interview the vocabularies. อยากจะทบทวนเรื่อง vocabularies ก็คือคำศัพท์ก่อนเนาะนะครับ ในบทนี้มันชื่อว่า My bodies นะครับ ก็คือ เราจะคุยถึงเรื่อง อวัยวะต่างๆ ไหนยังจำได้ไหม
Yes. จำได้ค่ะ
เออ เริ่มจากข้างบนก่อน เริ่มจากข้างบนก่อน Head,
หัว Head
shoulders, knee and toe, knees and toe จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
มาหัวหัวว่าไงหัว
Head
นะนึกว่าจะตอบว่าล้านนั่นแหละโอเคเก่งมาก ต่อมาต่อมาหูหู
โนไม่ใช่โนตอะไรวะ
นั่นไง E Y E I คือตา
เอีย
E A R หูนั่นไง
เอีย
เออเฮ้ยพันเก่งอ่ะ นี่ไง ต่อไปต่อไป เนี่ย
โนต
nose มีตัวอะไรมั่งสะกดได้เปล่า
ไม่
ใครสะกดได้ เปิดไมค์เปิดไมค์หนุ่งหนิง
N
เออ อะไรอีก โอ
O
เออทิติสุดาไม่มีใครกวนแล้วเปิดไมค์ก็ได้ลูก แล้วก็อะไรอีก
ไม่รู้
โอ้ลืมหมดแล้ว N O S E nose
NOSE
ได้ต่อไปต่อไป
เนี่ย
อันนี้
ตักข้าวมาให้หนูด้วยล่ะ
หัวไหล่หัวไหล่
หัวเรือ
ว่าอะไร Head, shoulder
Each other.
เออ shoulder shoulder ต่อไป นิ้วมือ นิ้วมือ <laughs> ฟิง
Fings.
ฟิงอะไร
Finger.
ฟิงอะไรลูก fingers
Finger.
เจอ
Fingers มีกี่นิ้ว How many fingers do you have?
10 นิ้ว
10 fingers.
Hand.
โอเค very good.
Finger.
10 10 ต่อไปครับ นี่เลย มันคืออะไร L E G
พุด
อุ้ย L E G L เท่ากับอะไร
ลอลิง
เออ น่าจะอ่านว่าอะไรอะ L E G เดี๋ยวที่ติสุดาหนูทำอะไร ทำไมมีเส้นน่ะทำไมมีเส้นแก้ไงอ่ะ
คืออะไรอ่ะ เอากดอะไรมั่วอีกแล้ว
เออ โอเค
กดออกใช้จนได้
L E G
L E G.
รอเอ
เล็ก
เอออุ้ยสะกดสิลูก L E G เล็กขาเดินไว ต่อไป ต่อไป อันนี้อะไรเนี่ย
นิ้วเท้า
เออ นิ้วเท้า หัวแม่เท้านี่ เขาเรียกอะไรนะ เปิดให้ดูก็ได้ อ่านว่ายังไง เอออ่านว่าโท
โท
ค
นะออกเสียงโท
คอ
Toe นิ้วเท้า finger นิ้วมือ toe นิ้วเท้า finger นิ้วมือ อ่ะ ต่อไป อันนี้เท้าครับ
พูด
โอ้เก่งมากเลย F O O T foot O O เท่ากับสระอูสระอูอ่ะ for อูทอนะ ต่อไปนี่หัวเข่าครับ หัวเข่า หัวเข่า อ่านว่าอะไรเอ่ย ตัว K ไม่ออกเสียง K เป็น silent ออกแต่ N E E อ่านว่า
Feet.
เนี่ย
นอ E
Feet.
นี
นี
Knee.
อู <laughs> อ่ะต่อ นี่อันนี้ What's this?
Hand.
เก่งมาก hand น้องพันเก่งมาก ต่อไป What's this?
เลขไม่ใช่ไม่ใช่
A R M ไม่ได้อ่านว่าฮู
แอม แอม
A R M arm
อ้าม
arm
อ้าม
แขนแขน arm มดง่าม ant elephant นั่นช้าง หน้าต่าง window buffalo นั่นควาย
โน่นั่นควาย
เออ น่ะ หนูก็ร้องสิ ก็จำเอาสิ ต่อมานี่ครับ
เมาส์
เก่งมากเมาส์ชอบไหมชอบเมาส์ไหม
เมา เมา
หนูไม่ใช่คน
เออเมาส์เมาส์เมาส์คนไทยเอามาใช้อ่ะเมาส์มอยอ่ะเมาส์มอย ต่อไปต่อไป ไหนล่ะ
ไอ
เมาส์หาย
ไอ
โอเค
ไอ
this was
ไอ ไอ
eye เก่งมาก ไหนไหนลุงหนิงลอง eye สิ
อา
eye
ไอ
คนละ eye แล้วนะ คนละ eye แล้ว E Y E eye คือตาต่อไปเส้นผม
ผม
เส้นผม
ผม ครูยุทธไม่มีผม
โอ้ยเจ็บปวด อ่านว่าอะไร
มันว่าเรา
Hair
แพ้
ใช่ hair โอ้ยหนูอ่ะลืมหมดแล้ว
ครูยุทธหนูตอบแล้วครูยุทธมั่ว
คุยไม่ได้ยินเหรอโอ้ไม่ได้ยินก็ขอโทษเลยนะงั้นน่ะ โอเค ใครเขียนอะไร ต่อแล้วนะต่อแล้วนะอุ้ยมันไม่ออกเลยหนูทำยังไงถึงจะออกอ่ะ
ใครเขียนน่ะ ใครเขียนน่ะ
เออมันออกไปแล้วบ้างบางส่วนทำยังไงอ่ะเอาออกสิ
ไม่ได้ คืออะไรวะ
เออเอาออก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  นั่นเนี่ยมันติดหน้าใหม่มาด้วยเนี่ย
แดงหนูเขียนนะ สีแดงหนูเขียนนะแต่สีดำหนูไม่ได้เขียน
ทำยังไงมันถึงออกกับพัน
หนูลบไม่ได้ สีแดงหนูเขียนแต่ว่าสีดำหนูไม่รู้
เออสีแดงมันออกไปแล้วแล้วสีดำอ่ะ
หนูก็ไม่
ของใครไม่รู้
หนูไม่เขียน
ทำยังไงสีแดงมันถึงออก
ไม่ได้เขียนนะจ๊ะ ไม่รู้หนูก็ลบอยู่นี่อะ
อ้าวแล้วลบตรงไหนลบยังไงอ่ะ
ลบด้วยยังลบ
เอาเหรอ จัดการที่ลบได้ยังลบใช่ไหม
ใครยังลบนะ มันลบไม่ได้
ไม่ได้โอเคไม่เป็นไรช่างมันเถอะ นะคุณครูก็ ว่าต่อเลยว่าต่อเลย ต่อไปนะครับเรามาดูนี่เลย ดูหนังสือประกอบไปด้วยก็ได้นะมันอยู่หน้าอะไรเนี่ย หน้าอะไรลูก ดูหนังสือประกอบไปด้วยแล้ว It's on page 38 38 30ไหนล่ะมือ 8 38 38อันนี้เป็นงานแรกนะครับงานชิ้นที่หนึ่งนะ เดี๋ยวคุณครูอธิบายไปพร้อมกันกับหนูก็ ทำความเข้าใจไปด้วยนะ โอเค มาดูกันItem E read and draw read and draw นะครับ read แปลว่าอ่านแล้วก็ draw แปลว่าวาด เห็นไหมครับภาษาไทยเขาก็อธิบายว่า ให้นักเรียนเนี่ยอ่านประโยคนะแล้วก็ วาดภาพตามที่ประโยคเขาบรรยายไว้ประโยคที่เราอ่านนะมาดูกันประโยคแรกนะครับใครจะอาสาอ่าน ใครจะอาสาอ่านแล้ว ทิติสุดา ไม่อ่านพานล่ะ
ไม่หนูอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็น
ไม่ <laughs> นุ้งหนิงคนเดียวแล้วเนี่ยความหวังของหมู่บ้าน
เอามาคงบ้านตรงนี้สู้
นุ้งหนิงสู้ๆ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะดูตามเมาส์ครูยุทธไปด้วยเนาะนะครับ Bill เอามือจิ้มไปด้วยเลย Bill
บิว
and
and
Mickey
มิกกี้
are friends.
Are
Friends.
Friends.
Friend แปลว่าอะไรจำได้เปล่า
Friends.
บทที่หนึ่งอ่ะบทที่หนึ่งอ่ะ friend น่ะ
Friend.
โอเค คำว่า friend นะครับ F R I E N D friend friend แปลว่า
เพื่อน
Friend แปลว่าเพื่อน มิกกี้อ๋อ Bill and Mickey are friend Bill แล้วก็มิกกี้เขาเป็น
เพื่อน
เขาเป็นเพื่อนกัน บิลกับมิกกี้เป็นเพื่อนกัน ต่อไปประโยคที่สอง Bill
Bill
has
บิล
has
long
long
hair.
hair.
Bill has long hair.
บิล
Bill has long hair.
อย่าฟังเสียงแล้วพูดตามนะ หนูดูตัวหนังสือไปด้วยนะลูกนะ เออ long hair แปลว่าอะไร long แปลว่าอะไร short
Short.
long
Short.
long แปลว่าอะไร คำศัพท์ก็หาแล้ว เอาคือว่าปากจะค้น long แปลว่ายาวอ่ะลูก long แปลว่ายาว
Long ยาว
ใช่ แล้ว hair ล่ะแปลว่าอะไร hair ครูยุทธไม่มี hair เนี่ยนุ้งหนิงบอกอ่ะ
Hair ผม
เออ long hair แปลว่า ยาว long hair แปลว่าผมยาว
ผมยาว
ใช่คำว่า has นะครับ has แปลว่า has แปลว่าอะไร แปลว่ามี ดังนั้นประโยคที่บอกว่า Bill has long hair ก็คือ Bill มี Bill มีอะไร
บิวมีเพื่อน
ไม่ Bill มีผมยาว <laughs> โอเค ต่อไปนะครับคำนี้ประโยคที่สาม He has a big nose.
He has a big nose.
Big แปลว่าอะไรลูก
แปลว่า
มีแปลว่าตัวใหญ่
Big
ใหญ่
big แปลว่าใหญ่ แปลว่าใหญ่ big แปลว่าใหญ่ nose แปลว่าอะไร
Nose แปลว่าจมูก
จมูก
เขา
ดังนั้น he has a big nose แปลว่าอะไร
He has a big nose.
แปลว่า
จมูก
เออ
เขา
เขา
ใหญ่
จมูกใหญ่
เขา
ใหญ่
จมูกใหญ่ เขามีจมูกใหญ่ เขาจมูกโต
เขา
ได้หมดเลย โอเคนะ คิดภาพบิวไปนะ บิวมีผมยาว มีจมูกโตๆ ต่อมา ต่อมา He
E
Doesn't
Does
have
Does have
a tail.
Tail.
Tail เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนคำว่า have ก่อน have กับ has แปลว่ามีเหมือนกัน have กับ has แปลว่ามีเหมือนกันนะ He doesn't have ที่มันเปลี่ยนเป็น have เพราะว่า s จาก has เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ อธิบายแบบนี้ก่อนอยากอยู่ตอนหน้าเนี่ยจะได้คุยยาวๆนะ ก็ให้หนูจำอย่างนี้ไว้ว่า ตรงเนี้ยมันปฏิเสธนะครับ แปลว่าไม่นะไอตัว doesn't เนี่ยแปลว่าไม่ ไม่มี tail แปลว่า หางหนูรู้จักหางไหม Tail แปลว่า หาง He doesn't have a tail แปลว่า เขาไม่มีหาง ใครไม่มีหาง
โอ้หนูไม่มีหาง
ไม่ใช่เราอ่านเรื่องอยู่เนี่ย ไม่ใช่พันธุ์เขาหมายถึงไอ้เจ้าตัวเนี้ย เจ้าตัวเนี้ย ชื่ออะไรเนี่ย
แมวหา
ชื่ออะไร
แมว
Cat
ไม่ cat อะไรล่ะ
Cat
B I L L อ่านว่าอะไร
ดอก
B I L L อ่านว่า
Dog ตรงไหนล่ะ
Bill
B I L L
บิว
Bill
บิลบิลไม่มีหาง
หาง
บิลไม่มีหาง โอเคต่อมาของมิกกี้มั้งนะ อันนี้เขาพูดถึง long hair ไปก่อน long hair แปลว่า ผมยาว Bill has long hair ผมยาว
ยาว
ต่อมาฝั่งมิกกี้นะ มาดูมิกกี้ มิกกี้ has a long body.
Mickey has a long body.
Long แปลว่าอะไรนะเมื่อกี้นี่ long hair long แปลว่าอะไร
Long hair, long hair, long hair.
Long แปลว่า
ยาว ไม่ใช่ยาว
body แปลว่าอะไร
Body.
ที่แปลว่า
ทั้งตัวเลย ร่างกาย Long body ก็คือมีร่างกายที่ยาว โอเคไหมครับ ต่อมา He has four legs. ออกเสียงสิลูก He has four legs.
ที่หาปอเล
Body.
เขามี four Four
เขามี
เขามีโบ
leg แปลว่าอะไร
Leg แปลว่า
ขา
โอ
ดังนั้นเขาบอกว่า he has four legs ก็แปลว่า เขามี
หาง
สี่ขา
เขามีสี่ขา
เนอะ
ไอ้เจ้าตัวเนี้ย
อ่า
เจ้าตัวเนี้ย มีสี่ขา
แมว
ต่อมา ต่อมา ประโยคต่อมา อ่านสิอ่านสิ
He
อี
เยี่ยม
has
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 แฮช
big เหรอ
เก่งมาก big อีกทีสิ ear
เอีย
Yeah.
โอเค อ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
He has big ear.
He has big ear เขามีหู
เขามีหูใหญ่
เก่งมากเขามีหูใหญ่
ใหญ่
ต่อมา อันสุดท้ายอ้าวใครก็ได้ หรืออ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
He has
A
a
short tail.
A tail.
เอ ล
He has a short tail.
He has a cocktail.
He has a short tail. Short ตรงข้ามกับ long ลูก long ยาว short แปลว่า
ก็ใช่
Short สั้น He has a short tail. เขามีหางสั้นๆ ดังนั้น ข้างล่างนี้นะ ข้างล่างนี้นะ หนูก็จะวาดบิลตรงนี้โอเคไหมหนูก็จะวาดบิลตรงนี้ แล้วหนูก็จะวาดมิกกี้ตรงนี้โอเคไหมนี่คือบิล
วิว
แล้วก็นี่คือมิกกี้ โอเค ดูกันว่าบิลเนี่ยเขาพูดถึงว่า long hair มีผมยาวๆ แมวที่มีผมยาวๆ วาดให้ถูกนะ He has a big nose แล้วก็มีจมูกโตๆ
แมวที่ยาว
แล้วก็ doesn't have a tail แล้วก็ไม่มีหาง หนูจะวาดแมวยังไงให้มันถูกตามประโยคนะ ต่อมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะลูกเขาบอกว่า Mickey has a long body มีตัวยาวๆ มิกกี้มีตัวยาวๆ Four legs มีสี่ขา Big ears มีหูโตๆ แล้วก็ short tail มีหางสั้นๆ คิดว่าวาดัได้ไหม
ส้นๆวาดได้
วาดได้
เอา
จะเอานี้ออกยังไงอะ
กดยางลบครู
หายางลบอยู่ไหนลูก
ยางลบที่เป็นสี่เหลี่ยมช่องที่เท่าไหร่ ห้าช่องที่ห้าครู ใกล้กับสี ใกล้ๆกับสีแล้วก็ เขียนอะไรก็ได้
เออ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อ่ะ เฮ้ยไม่ยอมไปเลยอ่ะตายครูยุทธชัยไม่เป็น เอาใหม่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  โอเค อุ้ยอันนี้ยังอยู่ ต่อนะงานแรกผ่านไปแล้วนะหนูจะต้องวาดรูปอะไรนะ
วาดรูปแมู
วาดร ป
ว
บิลกับ
แมว
มิกกี้
ที่
แมว
ตามประโยคที่เขาอธิบายไว้แล้วนะคุณครูก็บอกไปแล้วว่าแต่ละตัวเป็นยังไง
แมวกับ
นะครับโอเคตามนั้นนี่คือคำศัพท์นะครับ จดไม่ทันเดี๋ยวคุณครูเอาลิงก์ของ YouTube ไปแปะไว้ ด้วยหนูก็เปิดย้อนดูดูเอานะลูก
ค่ะ
ดูซ้ำๆดูซ้ำๆถ้ายังไม่เข้าใจสงสัยก็โทรมาเลยก็ได้นะ ช่วงนี้ไม่มาโรงเรียนนะ
ถ้าครูอยู่บ้านกักตัวเพราะเมื่อวานมีรถห้ากว่าคันมารับผู้ป่วยที่ซอย25
กลัว โอเค โอ้ยน่ากลัวไหม
น่ากลัว
น่ากลัว <laughs> อันนี้ต่อมาอันนี้เป็นเรื่องของการทบทวนแล้วนะชั่วโมงหน้าจะเป็นการสอบเดี๋ยวค่อยว่ากันคุณครูมีวิธีการสอบสนุกสนุกด้วย เดี๋ยวรอก่อน อันนี้ item F ครับข้อ F เขาบอกว่า นักเรียนจินตนาการตัวเองนะ คิดสิคิดถึงตัวเองสิ
คิดถึงตัวเองผมสั้นๆ
ตอนที่อายุ 80
อายุ80
ตอนที่หนูอายุ 80หน้าตาหนูจะเป็นยังไง
อายุ 80
80
ตัวหนูจะเป็นยังไง
แก่หน่อยผมขาวๆ หน้าย่นย่น
เขา
ข้างอ่ะ
อ่ะเขาบอกว่า ไอเด็กคนนี้เห็นไหมครับ เขาก็ นั่งคุยกับหมาแล้วเขาก็จินตนาการไป I'll have ฉันจะมีอ่ะอันนี้ออกเสียงตามคุณครูยุซิ I'll have
I
ฉันจะมี
ฉัน
ข้อหนึ่ง long white hair แปลว่าผมยาวๆ
รอ
สีอะไร White hair white hair white สีอะไร
ไว้
ขาว
Long white hair คือผมยาวๆ สีขาว ผมขาวๆเขาเรียกผมอะไร
ผมงอก
เออผมหงอก โอเค อายุ 80 ปี ฉันก็จะมีผมหงอกยาวๆ ใช่ไหม ต่อไป ต่อไป อันนี้ของคุณครูคิดเอง หนูก็
วาดรูปเอาเอง
เปลี่ยนแปลง ลองคิดได้อะ ผมหงอกยาวๆ อันนี้ของครูยุทธนะ ตอนที่ครูยุทธอายุ 80 ปี ครูยุทธก็จะมี big eyebrow ตาเหลือกๆ แล้วก็สีน้ำตาล
แล้วหัวก็จะล้านล้าน
แหมสาธุโตไปขอให้มันได้แฟนหัวล้านครูยุทธเสียใจนุงหนิงบูลลี่
ใช่ บูลลี่
อ่ะ ต่อไปต่อไป ไม่เอาบูลลี่กันนะ คุณครูก็จะมี small black nose small แปลว่าเล็ก black แปลว่าสีดำ nose แปลว่าจมูก คุณครูยุก็จะมีจมูกสีดำๆ <laughs> เล็กๆ โอเคนะ ต่อมาต่อมา สิ่งที่ครูยุทธจะมีตอนอายุ 80 คือ short blue leg ขาครูยุทธก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าๆ สั้นๆ มันหดเข้ามา ข้อสุดท้าย long white hand ก็จะมีแขนยาวๆ เหมือนแม่นาคไง
เปลี่ยน
ลาก
แล้วก็สีขาวๆ
ขา
จากนั้นก็มาวาดรูปตรงนี้นะ วาดรูปตัวเองนะ โอเคเปล่า
ค่ะ
ได้
คิดว่าจะสวย 80 อ่ะ เขียนไปเถอะ เออ <laughs> จะมาเขียนแบบว่า beauty face อะไรอย่างเงี้ยหน้าสวยๆอย่างงี้ไม่ได้ไม่มีหรอกนะ
แล้วเหรอ
อ่ะ แล้วก็อีกอันนึงลูก draw an animal that has more than four legs and write its name บอกว่าให้หนูเนี่ยวาดรูปสัตว์
โอ แอ
ที่มีมากกว่าสี่ขานะ ไม่เอาสี่ขานะห้าขาหกขาเจ็ดขาขึ้นไปนะ แปลว่ามันเป็นสัตว์ธรรมดาไหม
ไม่ธรรมดาคือ
มันต้องเป็นสัตว์ประหลาดนะครับ
ศาสตร์
มันต้องเป็นสัตว์ประหลาด แล้วก็ วาดหูวาดหางอะไรให้มันก็ได้ตามจินตนาการ จากนั้นก็ตั้งชื่อให้มันด้วยนะ ตั้งชื่อให้มันด้วยนะ
แอนเอ
โอเคไหม
มันบางปวดเนี่ย
ลค่ะ
ทันไหม ใครตามครูยุทธไม่ทัน
ต้องกิน
ทัน
ทันนะ ทันนะคำศัพท์ก็
ต้องกิน
เดิมๆนะครับ ก็ย้อนกลับดูงานเก่าหนูก็จะเห็นคำศัพท์ทั้งหมดเลย
ค่ะ
เฮ้
เรียนดิ
แล้วก็เขียนคล่องลูก เขียนคล่อง
วัน
เวลาเขียนครูยุทธเคยบอกให้ทำยังไงนะเวลาเขียนอ่ะ
เขียนตัวเล็ก
เขียนให้มันเหมือนเขาสิ
นี้ก็
เห็นไหมเห็นบรรทัดไหมลูกเขียนหางมันไหม เวลาเขียนก็พูดด้วย
ๆเห็นค่ะ
E A R ear หู
อ่า
E A R ear หูพูดทำไม
ฮะ
พูดให้เสียงมันออกจากปากแล้ววนมาเข้าหูแล้วเข้าสมองหนู ตาหนูก็รับไปด้วยเห็นไหมครับ มันก็ใช้ประสาทในการเรียนรู้แทบทั้งหมดเลย มันก็จะทำให้จำได้นะครับ ถ้าไม่พูดหนูก็จะมีแต่ตาดูเฉยๆ โอเคเนาะ วันนี้มีใครนัดซูมอีกไหม เงียบอยู่ หมดแล้ว
Goodbye.
มีใครจะถามไหมก่อนจะ goodbye เนี่ย
No.
ไม่มี
ถ้าไม่มี เดี๋ยววันนี้ก็ say goodbye ก่อนเนาะ ใครมีปัญหานะครับโทรมาหาครูยุทธได้หรือไม่งั้นก็ดูคลิปย้อนๆเอานะครับ
Say goodbye.
บ๊ายบาย
Goodbye.
จ้า